ส่วนชั้นต่อมาก็คือชั้นม.1 นะครับ ชื่อหนังสือว่า New World 1 หนึ่งนะครับ ยิ้มนะครับ Smile แปลว่ายิ้มนะครับนะหน้าที่ 65 ใกล้จะจบแล้วนะครับ วงเล็บว่า workbook นะครับนะ แล้วก็นี่ภาพคุณครูเองนะครับนะใกล้จะจบแล้วยังไม่ได้เฉลยนะครับนะหนวดเครานี่ใช้แอปพลิเคชันนะครับนะ ดูเหมือนคนเกาหลีเลย Look จงดูนะครับ and และนะครับ match จับคู่นะครับ จงดูและจับคู่ อันนี้ดูและจับคู่นะครับ ก็ง่ายเลยนะครับนะดูเป็นรูปเดียวกันก็ลากมาจับคู่รูปเดียวกัน ดูเป็นรูปเดียวกัน ลากมาจับคู่เดียวกัน ดูเป็นรูปซานตาคลอสก็ลากมาจับคู่เป็นรูปซานตาคลอสดูเป็นรูป bell นะครับ เป็นรูปกระดิ่ง ลากมาที่รูปกระดิ่ง ดูมาที่รูปถุงเท้านะครับ ลากไปที่ถุงเท้า ดูมาที่รูปอะไรไม่รู้ตรงนี้ตอบไม่ถูก ลากมาให้รูปที่เหมือนกัน ก็แค่นั้นเองนะครับนะ Look and match นะครับให้นักเรียนแปลให้ถูกแล้วก็จะทำได้นะครับนะ หรือบางทีนักเรียนแปลไม่ถูกแต่เห็นภาพมันเหมือนเหมือนกันก็ลาก เดาๆเอาก็ถูกได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับหน้านี้ก็ง่ายประมาณนี้เลยนะครับหน้า 65
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.